Is interesting.
It's interesting.
Is interesting.
It's interesting.
อ่าก็คือมันน่าสนใจ นะคะน่าสนใจ เช็คโน้ตไปนะ Next one เป็นไงเลยคะ ดูแล้วง่วงมากเลยอันนี้ก็คือ it's boring. It's boring ก็คือน่าเบื่อมันน่าเบื่อ ถ้าทำอะไรแล้วชอบมันก็คือ it's interesting แต่ถ้าทำอะไรแล้วมันไม่ชอบมันก็คือ it's boring ก็คือน่าเบื่อ ออกเสียงค่ะ it's interesting.
It is interesting.
It's bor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 ing.
It's interesting. เหมือนคนชอบเรียนภาษาอังกฤษก็ it's interesting
Interesting.
ใครไม่ชอบก็ it's boring อ่ามองนี้อาทีนี้ไปดูการถามนิดนึงนะคะครูผ่านเลยนะอ่าสมมติวิชาเอ่อไม่ใช่วิชานี้รายการนี้ รายการทอล์กโชว์ทางช่องห้าเวลาเก้านาฬิกา มีคำถามว่า ความรู้สึกของคนดูในรายการนี้ มีคำถามว่า
What What is on
เดี๋ยวครูถามก่อนว่าคำถามนี้ถูกหรือผิด ผิดอะไรผิด อะไรผิด อะไรผิด ฮะ What ทำไมคะ คนตอบว่าผิดอะไรผิดคะ Question mark ทำไมผิด อ้าวครูจะไปแก้ไขแล้วดูว่าอะไรผิด นิดนึงค่ะ อะไรนะคะ ยังไม่ได้เติม o'clock มันเกี่ยวอะไรกับโอ o'clock คะ ถ้าคำถามไม่ต้องเติมก็ได้ เดี๋ยวดูว่าครูจะเอาอะไรออกไป เอามีคำตอบอื่นไหม มีคำตอบอื่นไหม อ้าว อะไรผิด อะไรผิด แล้วทำไมไม่ตอบ is จะมีสองตัวในประโยคเดียวกันได้ยังไงล่ะคะ ครูเอามาทั้งตัวย่อทั้ง is เต็มเนี่ยจะมีได้ยังไงคะนั้นจะถาม what's on channel five at at nine o'clock หรือจะถามว่า what is on channel five at nine o'clock ก็ได้คำถามนี้คืออะไรอยู่ทางช่อง ห้า เวลา เก้านาฬิกา คนตอบก็เลยตอบว่า a talk show is boring แต่แทนที่ตอบเฉยๆว่า a talk show รายการ talk show เนี่ย is boring น่าเบื่อจะตาย นั่นคือคนตอบก็มีอารมณ์ร่วมงี้ อ่ะ หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีจดตัวอย่าง หนึ่งนาทีจดตัวอย่างแป๊บหนึ่ง นะคะ ตัวหนึ่งตัวอย่างดูที่ครู อีกหนึ่งตัวอย่าง ให้นักเรียนไปเลือกหนึ่งรายการ นะคะกำหนดรายการให้ครูแบบนี้ แล้วก็ตั้งคำถามนะคะเวลาเปลี่ยนไปช่องเปลี่ยนไปทั้งหมด แล้วลองตอบมาส่วนอารมณ์ความรู้สึกไม่ fix ว่าจะเป็น boring หรือ interesting แต่อีกหนึ่งตัวอย่างจะขอให้เป็นของนักเรียนทำในสมุดเล่มนี้นะคะ สมุดจดเล่มนี้นะคะ ส่วน exercise ทำแค่รายการทีวีโปรแกรมแค่นั้นนะฉะนั้นนี่ก็คือ ทั้งหมดที่เราเรียนในวันนี้นั่นเองนะคะ เป็นเรื่องของทีวีโปรแกรม การบอกความรู้สึก การบอกว่าช่องอะไรรายการอะไรแล้วก็เวลาอะไร นักเรียนลองไปทบทวนนะคะ เป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน โอเค thank you for watching now.